สวัสดีครับ จะได้บรรยายนำเสนอเกี่ยวกับ บทบาทการเผยแผ่ธรรม ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ตอนที่จะเสนอในครั้งนี้ก็คือ หลวงปู่สวง เทพเจ้าแห่งโชคลาภ พุทธบริษัทสี่ซึ่งเป็นบุคคลผู้นับถือพระพุทธศาสนา ประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกา ซึ่งบุคคลทั้งสี่กลุ่มเหล่านี้ มีบทบาทร่วมกันสี่ประการ ประการที่หนึ่งก็คือบทบาทด้านการศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจอย่างแท้จริง บทบาทที่สองก็คือการนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ไปประพฤติปฏิบัติ บทบาทที่สามก็คือบทบาทการเผยแผ่ธรรม ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ต่างมีส่วนร่วมในการเผยแผ่ธรรมเช่นเดียวกัน บทบาทที่สี่ก็เป็นบทบาทของการปกป้อง เมื่อมีผู้กล่าวให้คลาดเคลื่อนหรือกล่าวจ้วงจากพระธรรมวินัย หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน บางครั้งท่านห่มจีวร บางครั้งท่านนุ่งผ้าเขียวก็มี นุ่งลายทหารก็มี นุ่งลายแบบชาวบ้านก็มี ทำให้คนตีความไปต่างๆนานาว่าท่านเป็นพระหรือฆราวาสหรือดาบส ดังนั้นจึงเห็นได้ว่า ประวัติของหลวงปู่สวงมีแต่เรื่องเล่าเหนือสามัญวิสัย เกินความคาดหมายของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป เช่นท่านเดินตากฝนไม่เปียก ดำน้ำได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ล่องหนหายตัว เดินย่นย่อระยะทางได้ รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้อย่างน่าอัศจรรย์ บุคคลที่ไปกราบไหว้หลวงปู่สวงมีอยู่ด้วยกันสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเป็นคนหาโชคลาภเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง ประเภทที่สองเป็นบุคคลที่ทำบุญ และศึกษาธรรมะ ซึ่งหลวงปู่สวงท่านจะทำให้ดูพร้อมกัน คนหาโชคลาภก็ตีเป็นตัวเลข ซึ่งท่านก็ไม่ได้บอกหวยให้ใครเลย ผู้คน ไปสังเกตดูกริยาอาการของท่าน แล้วก็ตีความหมายเป็นตัวเลขไปเอง ส่วนคนที่มีธรรมะในใจก็แปลความหมายไปทางธรรม ซึ่งท่านก็ไม่ได้อธิบายเป็นสำนวนการพูดสักเท่าไหร่ ได้แต่แสดงกิริยาการที่เป็นการแก้ปัญหาธรรมะให้เขาดู และให้เขาเข้าใจด้วยตนเอง ดังนั้นบทบาทในการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน มีปรากฏในหลักฐานต่างๆ 3 วิธีใหญ่ๆ คือ 1. บทบาทด้านการพูด 2. บทบาทด้านการเขียน 3. บทบาทด้านกระทำตัวอย่างให้ดู เป็นอยู่ให้เห็น ซึ่งทั้ง 3 บทบาทนี้อยู่ในรูปแบบของปริศนาธรรม ซึ่งจะต้องมีการขบคิดเพื่อหาข้อเท็จจริงที่แฝงเร้น อยู่กับสิ่งเหล่านั้นต่อไป การบรรยายเรื่องบทบาทการเผยแผ่ธรรมของหลวงปู่สวงในตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ